สิบตำรวจโทบันเทิงยวนแหว รองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ในนามของคณะผู้จัดการอบรม ผู้มีเกียรติ และผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการป้องกันและลดปัญหายาเสพติด ยาสูบ ในกลุ่มเป้าหมาย ในกลุ่มเด็ก เยาวชน และประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้
ครับ ก็เอ่อเอ๊ะน้องๆทุกท่าน ท่านใดเคย เคย เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมครับเนี่ย มีไหม ไม่มีอะไรใช่ไหมมาผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขนะครับ ท่านสทเขตหนึ่งนะครับ ท่านสทโชคนะครับ ท่านเลขาสุวิทย์นะครับ ท่านเลขา ชลพัฒน์นะครับ แล้วก็ท่านเลขา สุ ครับเลขาไกด์นะครับวันนี้ก็ รวมถึงบุคลากรทุกท่านนะครับ เจ้าที่นักครูนะครับ วิทยาลัยอาชีวะทุกท่านนะครับ สู้กล้องสู้กล้อง ของเขาให้ออกออกจากสิ่งเหล่านั้น ติดอยู่แล้ว มันจะตื้อๆหน่อยใช่ไหมครับตอนนี้ สองละสองละ ขอตัวช่วยได้ เพื่อนๆเตรียมตัวกันไว้นะ คนที่ที่เรารู้จัก แน่นอนว่า ว่าถ้าเราเกี่ยวข้องแม้กระทั่งบุหรี่ น้องด้วยก็
ไม่เอากำลังนั่งคิดกับ ผู้ที่มาอบรมนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามในวันนี้ก็ไม่ยากครับ วันนี้มีความสำคัญอย่างไรครับเท่านี้เลย
ให้สองแก้วเลยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เลยครับเก็บไว้แก้วเดียวครับแก้วไปไปรับรองนอกมาคืนนี้ก็ไปรับ
วันต่อต้านยาเสพติดโลกครับ
อันนี้ถูกต้องครับรับรางวัล
อ่าเกิดการเสพติดกับตัวเราแล้วก็ส่งผลต่อปอดครับถ้าเป็นบุหรี่
ปอดชื้นค่ะ สมอง รู้แค่ปอดชื้น
ไหนขอ ในซองในในกระเป๋ามีกี่มวน
เพิ่งซื้อมา
เพิ่งซื้อมา
เชฟแล้วก็เรียนโภชนาการด้วย โภชนาการ โภชนาการเกี่ยวกับเรื่องเรื่องอะไรนะฮะเรื่องพวก อะไรด้วยสี่แห่ง ที่เรื่องใหม่เป็นเรื่องเก่าๆมารับฟังมารับฟังก็
ตบมือทีว่าเดี๋ยวพี่บวชให้สองพรรษาเลย นี่ต้องหนังอย่างนี้ครับ ใครวันนี้ใครปบดังขอให้คนที่เราแอบชอบเนี่ยเขา ดี เอ็ม ไอ จี มานะครับ แสดงว่าเราไม่ได้เป็นคนเก่งนะฮะต่อไปพี่พูดสัตว์อะไรที่บินได้ให้เราปรบมือหนึ่งครั้งอ่าพร้อมแล้วนกบินผึ้งบินแมลงบินกระต่ายบินอ่า โอเค